ก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานสิ่งดีๆอย่างนี้ให้กับเราตลอดชีวิตนะครับอินชาอัลลอฮ์ ลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนท่านอย่าตายนอกจากท่านเป็นมุสลิม ก็หมายความว่าเราจะต้องยึดมั่นในหลักการอิสลามไปตลอดชีวิตนะครับ อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้สอนให้เรา ได้พูดความจริงขึ้นมานะครับแล้วก็งานทั้งหลายจะได้รับการพัฒนาไปสู่ความดีนั่นก็คือ ยาอัยฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮะวะกูลูกอลันซะดีดา ผู้มีทั้งหลายผู้มีอีหม่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และจงใช้คำพูดจงพูดกูลู จงพูดกอลันซะดีดาคำพูดที่มีแต่ความถูกต้อง คำที่มีถูกต้องนั้นก็คือคำพูดของพระศาสนา ซึ่งมีมาแล้ว ตั้งแต่มนุษย์คนแรกคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียว อันนี้ เรา เข้าใจง่ายแต่ทำยากหน่อยคำว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเนี่ยก็คือเรายึดมั่นในคำสอนของพระองค์ไม่ตั้งภาคีใดๆไม่ทำชีริกแต่ว่าในยามที่เราเผลอมีในยามที่เรามีอารมณ์ก็มีในยามที่เราท้อแท้ก็ไปหลายๆ กรณีด้วยกัน อย่างนี้ทำให้ มนุษย์ต้องผิดหวังนะครับแล้วก็ทุกอย่างที่เรียกกันว่าเป็นซิกรุลลอฮ์ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ พึงทราบไว้เถิดว่าการซิกรุลลอฮ์ จะทำให้จิตใจเรา มีความสงบ ทำยังไงครับ ก็เห็นอัลลอฮุอักบัรก็ไม่เห็นสงบมีแต่เรื่องซุบฮานัลลอฮ์ก็มีแต่เรื่องอัลฮัมดุลิลลาห์ก็มีแต่เรื่อง ทำยังไงให้สงบครับ เรื่องความไม่สงบนั้นมันควบอยู่กับมนุษย์ท่านพี่น้องครับตั้งแต่สมัยนบีอาดัมมาเลยนะครับท่านนบีอาดัมพอมีลูกลูกก็ เข่นฆ่ากันอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันเป็น ร่องรอยที่มีมาตลอดแล้วก็ศาสนาเท่านั้นแหละจะเป็นที่พึ่ง จะเป็นที่จะทำให้คนเราเนี่ยสงบได้ นะครับ สิ่งที่จะทำให้จิตใจสงบเขาไม่ได้บอกว่า ต้องไปหาหมอทางจิตเวชไปหาหมอสถาบันนั้นไปหาเงินหาทองเงินก็ช่วยไม่ได้เราเห็นคนมีเงินเยอะแยะแล้วก็หลงทาง คนที่จนแล้วไม่มีศาสนาเราก็เห็นว่าหลงทางแต่คนที่มั่นคงอยู่กับพระศาสนาไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวยก็ตามนะครับอะลาบิซิกริลลาห์ตัตมะอินุลกุลูบ จง ระลึกนึกถึงเสมอว่าการซิกรุลลอฮ์จะทำให้เรามีจิตใจที่สงบอันนี้การซิกรุลลอฮ์ทำยังไงครับ ถ้าจะเปรียบง่ายๆท่านดูโฆษณาที่เขาทำบ่อยๆเขาลงทุน นะน้ำดำๆนี่สีน้ำสีดำไม่ใช่น้ำดำน้ำสีดำที่ใครๆก็รู้จักเนี่ยนะครับ ทำไมเขาเดี๋ยว ใครไปนั่งปั๊บก็ต้องขอเอาอันนี้ก่อน จะดื่มอะไรเอานี้ก่อนอยู่บนเครื่องบินดื่มอะไรคะ ก็ขอไอ้นี่ก่อน ขอไอ้น้ำสีดำเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะการโฆษณาของเขานอกจากโฆษณาตามสถานที่ต่างๆแล้วโฆษณาตามสื่อต่างๆแล้วยังมีรางวัลมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะคือทำไม่ให้คนลืม พอคนไม่ลืมก็คนก็นึกถึง แล้วเราล่ะครับของเรานี่ ทำมาก่อนแล้วอัลลอฮ์สอนให้ลูกทำหนึ่งละหมาดก็อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่รุกอก็อัลลอฮฺอักบัร สุญูดก็อัลลอฮฺอักบัร ยืนขึ้นมาเอติดานยังไงก็อัลลอฮฺอักบัรทำไมอ่ะ ทำไม หาคำตอบเองครับพี่น้องครับ นี่แหละเขาเรียกว่าซิกรุลลอฮ์และนี่แหละคือการจะทำให้เราเนี่ยได้ระลึกนึกถึงคำว่าอัลลอฮฺอักบัรเราก็นึกถึงเหมือนกับว่าอัลลอฮ์นั้นเป็น อะไรล่ะเป็นพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็เป็นลูกไร่ของเราเนี่ย เราจะใช้ทำอะไรก็ได้ขอ นึกว่าง่ายเหลือเกินแต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรอย่างที่อัลลอฮ์สั่ง นะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็นึกถึงอัลลอฮ์แต่ตัวเอง ไม่ทำอย่างที่อัลลอฮ์สั่ง เอากันง่ายๆเอาตรงนี้ เป็นตัวอย่าง ยามที่ยังไม่มีโควิด ท่านก็ทราบว่ามีการจัดงานวะลีมะห์จัดงานประชุมกันงาน ได้เวลา ละหมาดกี่คน ซุบฮานัลลอฮ์นึกถึงแล้วเศร้าใจ แต่งตัวกันมาสวยงาม ก็มาอวดกัน แต่จิตใจที่จะนึกถึงอัลลอฮ์ในการได้ยินอาซานอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรแทนที่จะ วางอย่างอื่น ไม่ได้ฉันแสงใจจังอาบน้ำละหมาดไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะเสียทรงอาบน้ำละหมาดไม่ได้เดี๋ยวจะอย่างนั้นเดี๋ยวจะอย่างนี้ นี่ ง่ายๆแค่นี้ใกล้ๆมือเราเนี่ย อีกอันหนึ่งที่นี่เรามีอะไรครับ เรามีทุนแจก ใช่ไหมครับวันนี้ต้องบอกให้ท่านพี่น้องได้เห็นนี่ไม่ใช่เพื่อสะใจเพื่อว่าจะได้เห็นว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติที่อัลลอฮ์ ประทานความ แน่นแฟ้นอยู่กับคำสอนของพระองค์ นะครับเห็นง่ายๆ ทุน เป็นล้านๆแจกนะครับ ก่อนที่จะแจกก็ต้องมาสมัครก่อน สมัครแล้วก็สัมภาษณ์ สัมภาษณ์แล้วถึงจะ นัดวันรวมมารับทุนเอาง่ายๆเลยมารวมมารับทุน ตั้งแต่เช้ามาบ่ายมาเย็นมานะครับ คนมา100สัก10 คนแทบไม่ถึงที่ได้เวลาแล้วละหมาด มาเอาของอัลลอฮ์ครับมาเอาริสกีมาเอาซะกาตมาเอากองทุน พี่น้องครับอันนี้ไม่ใช่ฟ้องไม่ใช่อะไรนี่คือบทเรียนที่เราจะต้อง บอกกับท่านพี่น้องเพื่อท่านพี่น้องจะได้ไปบอกตัวเองแล้วก็บอกพี่น้องเราบอกลูกหลานของเราด้วยอย่าเป็นอย่างนี้นะครับนี่เห็นแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่ บอกไม่ถูกว่าเรามีความรู้สึกไงเหมือนกับว่าอัลลอฮ์นี่เราจะใช้แกเมื่อไหร่ก็ได้ อะไรที่เราจะขอ แต่ว่าที่อัลลอฮ์สั่งให้ทำไม่ทำแค่ละหมาดอย่างเดียวนะครับมาขอทุนมาขอซะกาต นะขอทานก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจนแล้วก็อัลลอฮ์ยกเรื่องอิบาดัตให้นะขอทานก็เหมือนกันคนอื่นก็ละหมาดมันก็นั่งขอเนี่ย แล้วคนที่เห็นไม่จัดการ ระวังครับ ระวังครับ ผมนี่บางทีต้องแรงหน่อยเด็กที่มาขอเขากำลังนั่งกินข้าวผมก็จะต้องสะกิดให้รู้เขกบาลมั่งดึงหูบ้าง อย่างนี้เป็นต้น ไปขอโน่นขอนี่นั่นขนาดเขาวางที่ให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมาเอาซะกาตของอัลลอฮ์แต่ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ทำน่ะ ไม่มีเลย นี่คือสิ่งที่เห็นสองอย่าง งานวะลีมะแต่งตัวสวยละหมาดไม่ได้แต่งตัวหล่อละหมาดไม่ได้ สนุกสนานเร็วถ่ายรูปกันเยอะเย้า นะครับ นี่เป็นบทเรียนนะครับพี่น้อง ไม่ใช่มาฟ้องไม่ใช่มาแฉ ไม่ใช่ว่าสะใจแต่มันเป็นความเศร้าใจที่ได้มีอย่างนี้เราขอดุอาจากอัลเลาะห์และเราก็คอยเตือน แล้วก็ไม่ว่าคนอื่นนะคนอื่นคนไกลคนที่อยู่ใต้ถุนศูนย์นี่แหละ ขนาดตรงเนี้ย ยังไม่ละหมาด ยังไม่ละหมาด เห็นไหมครับ อยู่ใต้ถุนศูนย์เนี่ย ไม่ต้องรู้ว่าขายอะไร เห็นไหมครับ เราทำให้เห็น เราพูดเราบอก นะคำของเราไม่มีค่าเลย แต่ว่าคำของชัยฏอน หรือว่าการ มาเสียต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันมีค่าสำหรับคนพวกนี้ แต่งตัวดี หากินดี เดี๋ยวอัลลอฮ์ให้ริสกีนะอัลลอฮ์ให้ริสกีนะ อัลลอฮ์ให้ริสกีขอดุอาจากอัลลอฮ์แต่ที่อัลลอฮ์สั่งให้ทำไม่ทำเลยนี่เห็นไหมครับอันนี้สอนตัวเองแล้วก็สอนลูกสอนหลานสอนพี่น้องบอกเสียว่ามันมี ตัวอย่างที่ไม่ดีอย่างนี้ วะยุรมินจัรเราะฮูซุฟะฮาอุกอมินฟะฮัลละลิฆอยริจาริมิฮิลอาซาบุ วะยุรมิน ความเลวทรามนั้น วะยุรมินญัรเราะฮูซุฟะฮาอุกอมินที่ทำโดยคนโฉดเขลาเนี่ย ฟะฮัลละลิฆอยริจาริมิลอาซาระวังไอ้คนที่ไม่ได้ทำเลวเนี่ยก็จะโดนหางเลขไปด้วย อันนี้หมายความว่าไง หมายความว่าอัดดีนุนนะซีฮะ เราจะต้องนะซีฮัตกัน นะครับคำว่านะซีฮัตไม่ใช่แฉนะครับ ไม่ใช่ทำให้เขาเสียชื่อนะครับมีคนอยู่คนหนึ่งเคยเล่าให้ฟัง ว่าอยู่สำนักจุฬา เสร็จแล้วก็ไปเขียนวิจารณ์ ประเทศ ที่มีกาบะห์อยู่ เขียนเสียหาย ในที่สุด ก็ ต้องพ้นจากหน้าที่ นะครับ แล้วอย่างนี้ ก็บอกว่าเอ้าก็เขาก็เป็นมุสลิมเราก็เป็นมุสลิมเราก็สามารถที่จะนะซีฮัตได้ ใช่ นะซีฮัตนะนะซีฮัตได้แต่วิธีมันไม่ใช่ว่าแฉ ลงเฟซลงโน่นลงนี่ลงสื่อมันไม่ใช่ นะซีฮัต ก็คือมีจดหมายไปบอก หรือว่าจะพบกับผู้ที่ เป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนไปพบนี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ความเห็นของพี่น้องของผมเป็นอย่างนี้ผมเป็นมุสลิมผมเป็นด็อกเตอร์ว่าไปเลยเนี่ยจะให้รู้ผมมีความเห็นอย่างนี้นั่นนะซีฮัต ถ้าไปโครมว่าไอ้อย่างนี้มันผิดอย่างนี้มันโอ้โหเขาเรียกว่าแฉ แฉก็เท่ากับว่าทำให้เสียหายทั้งหมดแล้วก็เข้าตัวด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ตัวอย่างที่เล่าให้ฟังนี้เป็นของจริงนะครับ ก็ให้เข้าใจว่านะซีฮัตคืออะไรก็คือการบอกด้วยความหวังดีแล้วก็ ระวังอย่าไปแฉเท่านั้นนะครับ สรุปทั้งหมดนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรายึดมั่นในอิสลาม ให้เราพูดความจริงแต่ความจริงที่ต้องพูดออกไปนั้นนะให้หนึ่งอิคลาสสองวิธีต้องถูกต้อง ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ เห็นพี่น้องมาแล้วมึงไม่ได้ละหมาดเนี่ยกูเห็นว่านั้นนี่อย่างนี้ไม่ใช่นะซีฮัตครับ อันนี้เขาจะฉีกหน้า แต่ถ้าเราเป็นคนรู้จักกันหรือไม่รู้จักแต่ว่าสะกิดอยากจะบอกสักนิดหนึ่งนะเนี่ยไม่เห็นไม่ค่อยจะ ขึ้นมาละหมาดมันเป็นอะไรหรือเปล่ายังไงนะขอปรึกษาหน่อยแต่ว่าที่เราเห็นท่านเป็นอย่างนี้ถ้าท่านจะ ได้กลับตัวเสียได้ทำตัวพลิกสมัยนะครับโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกีมุสศอลาตะวะอาตุซะกาวะอัตซิมูบิลลาห์ เอาอายัดกุรอานมานั่นแหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายอยากจะบอกกับพี่น้องนะครับ มนุษย์ทั้งหมดในโลกนี้ รวมกันที่จะทำอะไรให้ประโยชน์กับอัลลอฮ์ไม่มีวัน ไม่มีวัน ในขณะเดียวกันมนุษย์ทั้งหมดนี้ทั้งโลกนี้ จะทำร้ายหรือจะทำอะไรให้เกียรติของอัลลอฮ์ต้องหายไปต้องเสียไปสักนิดเดียวก็ไม่สามารถจะทำได้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว สิ่งที่เราจะต้องเดินอย่างมั่นใจก็คือคำสอนของพระศาสนา แล้วก็ให้เราได้ปฏิบัติด้วยมีการศึกษาแล้วก็ปรึกษานะครับ ทั้งศึกษาด้วย แล้วก็ปรึกษาผู้รู้ด้วย บางทีไอ้คนที่เราเห็นแล้ว มีปริญญาเอกนะครับ แต่ว่าทำอะไรที่ไม่สมกับปริญญามีจนกระทั่งต้องหลุดจากหน้าที่ อย่างเช่นบอกว่าฉันไปนะซีฮัตแต่ที่ไหนได้ไปฉีกหน้าเขา อย่างนี้เป็นต้น ทำไมไม่รู้เลยขนาดด็อกเตอร์แล้วเนี่ยอ๋อคนเราเนี่ยเวลายามโง่เวลายามที่มองอะไรไม่ชัดเจนเนี่ยมันมี เพราะฉะนั้นเขาจึงมีคำว่ามูชาวะเราะห์ ก็คือปรึกษาเราทำอย่างนี้ดีไหมทำดีไหม ผัวปรึกษากับเมียเมียปรึกษาผัว นะแล้วก็ ในญะมาอะห์หนึ่งในมัสยิดหนึ่งในสมาคมในมูลนิธิปรึกษา หาข้อดีข้อเสียแล้วก็ทำไปตามนั้นนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเรานั้นอยู่ในหลักการอิสลามที่เป็นศาสนาเรามีโอกาสได้ปฏิบัติมีโอกาสได้เห็นถึง สิ่งที่มันตรงกันข้ามมาแล้วเนี่ยเรามั่นใจว่าสิ่งที่จะทำให้สงบ ให้สมหวังให้เราได้มีความสุขอย่างแท้จริงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นั่นก็คือคำสอนของพระศาสนาจำไว้นะครับอันที่สอง เรานะซีฮัตกัน เราแนะนำกัน ต้องรู้จักวิธีสามตัวอย่างที่มีอยากได้ของอัลลอฮ์แต่ไม่ปฏิบัติ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องสะกิดกันบ้างเพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันจะมากระทบถึงเรานะครับว่ายุรมินจัรเราะฮูซุฟะฮาอุกอมินฟะฮัลละลิฆอยริจาริมิลอาซาบุ คนที่ เบาปัญญาคนโง่ๆได้ทำอะไรโง่ๆออกไปแล้ว อย่างหนึ่งแต่ผลกระทบเนี่ยมันมากระทบคนที่ไม่ได้รู้อิโนอิเหน่มันก็โดนด้วยนะ แล้วจะทำยังไงครับก็สอนตัวเราสอนลูกสอนหลานอะลัยกุมอัมฟุสกุมลายะดุรุกุมมันดอลละอิซาฮตะดัยตุมท่านมีหน้าที่ปกปักรักษาตัวเท่านั้นคนที่ดอลาละมันจะไม่มีอะไรมากระทบกับท่านถ้าหากท่านอยู่ในฮิดายะห์อิซาฮตะดัยตุมถ้าหากท่านอยู่ในฮิดายะห์ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เรานั้นอยู่ในฮิดายะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดไปอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลิวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม